สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับคิสึเองนะคะ วันนี้คิสึจะมาพูดถึงซีรีส์เรื่องหนึ่งที่ มองไปทางไหนก็เห็นเต็มเต็มแบบเยอะแบบเยอะจริงๆนะคะ นั่นก็คือซีรีส์ Squid Game ของ Netflix ที่มาจากทางเกาหลีนั่นเอง วันนี้คิสึจะมาลองวาดรูป หุ่นตุ๊กตาเด็กผู้หญิงที่มาจากเกม A E I O U หยุดของซีรีส์เกมนี้กันนะคะ ซึ่งระหว่างที่คิสึวาดเนี่ย คิสึจะทำการบอกเล่าเรื่องราวหลังของน้องตุ๊กตาตัวนี้ หลังจากซีรีส์ได้ทำการฉายจบไปเรียบร้อยแล้ว เกิดอะไรขึ้นกับน้องบ้าง เดี๋ยวทุกคนมารอฟังได้เลยนะคะ หุ่นตุ๊กตาเด็กผู้หญิง A E I O U หยุดจากซีรีส์ Squid Game ของจริง ได้ถูกนำมาจากหมู่บ้านรถม้าเขตจินซอน อยู่เกาหลีใต้ อยู่ทางใต้ของกรุงโซลนะคะ ราวๆหนึ่งชั่วโมงโดยรถยนต์ โดยตุ๊กตาตัวนี้ถูกตั้งอยู่บริเวณใกล้กับทางเข้า แต่พิพิธภัณฑ์เนี่ยที่เกี่ยวกับรถม้าที่เขตจินซอน ซึ่งเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ หุ่นตุ๊กตาเด็กผู้หญิงซีรีส์ Squid Game ของจริงในเว็บไซต์ของพิพิธภัณฑ์ ได้ประกาศเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา พวกเขาจะเลิกแสดงหุ่นตัวนี้ของพิพิธภัณฑ์แล้ว ทำไมเหตุผลก็คือ มือของหุ่นตุ๊กตาตัวนี้จากจากซีรีส์ Squid Game ได้หายไปนะคะ รู้สึกเหมือนจะเป็นมือข้างซ้ายนะคะ ซึ่งตรงนี้ที่ที่สื่อสงสัยก็คือ ทำไมมือของตุ๊กตาถึงได้หายไปนะคะ ตรงนี้เป็นตรงที่คิสึสงสัยค่อนข้างมาก เพราะว่าในซีรีส์เนี่ยน้องยังมีมือครบทั้งสองมืออยู่เลยนะคะ งั้นเราอย่าไปคิดมากแล้วกันนะคะ เดี๋ยวก็มาฟังกันต่อเลยแล้วกันเนาะ แต่ถ้าใครอยากจะเจอน้องหุ่นตัวนี้นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่า ทาง Netflix ได้ทำแบบจำลองของตุ๊กตาตัวนี้นำไปตั้งไว้ที่สถานีรถไฟในกรุงโซล และหน้าห้างสรรพสินค้าของประเทศฟิลิปปินส์ ก็ใกล้ๆบ้านเรานะคะ ใครอยู่ประเทศฟิลิปปินส์ก็น่าจะ ถ่ายรูปให้คิดซื้อดูนิดนึงนะ เออ <laughs> ก็เรื่องราวของน้องที่คิสึไปหาข้อมูลมานะคะ ก็จบไว้แค่เท่านี้ ก็ถ้ามีข้อมูลที่ผิดพลาดขึ้นมาตรงไหนแล้ว คิสึไม่ได้บอกก็ขอโทษไว้ด้วยนะคะ ไปดูคิสึวาดรูปกันต่อได้เลยค่ะ